สวัสดีครับ ผมตูนที047ครับ และนี่คือรายการเพื่อนบ้าน รายการที่จะพาไปรู้จักเพื่อนของเราภายใน 47 คำถามนะครับ วันนี้เราอยู่กับบังจากมนัสวีครับผม สวัสดีครับบัง
สวัสดีครับสวัสดีครับตูนสวัสดีครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
มาถึงก็เต้นกันเลย
โอเค คำถามแรกแล้วกันอ่ะ บังเป็นใครทำอะไรอยู่บ้าง
สวัสดีครับผมบังมนัสวีนะครับเป็นนักร้องนำจากวงมนัสวีตอนนี้ก็ ทำวงดนตรีนะครับชื่อวงมนัสวีน่าจะหลายคนน่าจะเคยได้เห็นกันบ้างแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
โอเคแล้วปกติ เอานี้เรามาอยู่ในกรุงเทพแต่เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จริงๆแล้วเกิดและโตกรุงเทพเลยแต่คุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนอีสานบ้านเฮา
อ่า
พ่อเป็นคนขอนแก่นคุณแม่เป็นร้อยเอ็ด
อ่า แต่ก็มาโตที่กรุงเทพ
ใช่เป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ่า นี่คาดหวังมุกเลยนะ
<laughs> เอาเลย
จุดเริ่มต้นของการเล่นดนตรีของบังมาไงฮะ
จริงๆจุดเริ่มต้นเล่นดนตรีก็มาจากถ้ายุคเราน่าจะเป็นเคาะโต๊ะร้องเพลงนะ
อ่าสมัยเรียนนะ
ในใช่ใช่เคาะโต๊ะร้องเพลง
สร้างความรำคาญให้กับ
ให้กับเพื่อนฝูงทางด้านหน้าเราเป็นเด็กหลังห้อง
เพื่อนๆ อ่า อ่า
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับน่าจะม.ปลาย
ทำไมเอาชื่อวงมาเป็นชื่อจริงฮะ
ชื่อวงมาเป็นชื่อจริงเนี่ยมันมาจาก
เอ้ยทำไมเอาชื่อจริงมาเป็นชื่อวง
อ้าว
<laughs> ทำไมเอาชื่อจริงมาเป็นชื่อวง
<laughs> กูก็เคิมไปด้วย <laughs> โอเค
<laughs>
จริงๆจริงๆก็อยากจะมีชื่ออื่นนะแต่ว่าเขาว่ามีรุ่นพี่เขาบอกว่าชื่อนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกจะชื่อวง2538ปีเกิด
อ่า เพราะว่าเป็นปีเกิดเอ้าเราเกิดปีเดียวกัน
<laughs> เพื่อนกันครับอาจารย์
เชี่ยเอ้ยทำไม พวกเราดูแก่เอาไว้วะ
<laughs> โอเค
<laughs> มีความหมายไหมชื่อด้วยตัวความว่ามนัสวีเนี่ย
ชื่อของมันก็คือแบบนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันคล้ายกันวะผมนัททีผมอะมีชื่อจริงผมคือนักปราชญ์ผู้มีสติปัญญา
อะไรประมาณนั้น จริงไหม
แต่คุณมนัสวีคือนักปราชญ์ที่
เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง
อ่า
ประมาณนั้น
ก็คือด้านอื่นคุณจะไม่เก่งเลย
ก็อาจจะแบบนั้นอาจจะทำได้ด้านเดียวหรือเปล่าวะ
อ่า <laughs> ก่อนทำวง ทำอะไรมาก่อน
<laughs> ก่อนทำวงน่าจะทำทรงมาก่อน
ทำทรงอะไรอย่างเงี้ยทำทรงปุ๊บวงก็ให้เกิดขึ้น
ใช่ไม่
เย้ยสาระ
ก็ เล่นดนตรีกลางคืนมาก่อน
<laughs> ก็คือโตมากับดนตรีเลย
โตมา ใช่โตมากับดนตรีกลางคืนเลยครับ
แล้วอะไรทำให้ เพราะว่าจากการที่ฟังเพลงมนัสวีก็จะเป็นเพลงเศร้าซะส่วนใหญ่อะไรทำให้บางรู้สึกหลงไหลในการทำเพลงเศร้า
จริงๆแล้วก็ คืออย่าเรียกว่าหลงไหลเรียกว่าถนัดมากกว่าถนัดที่จะเล่าแบบนั้นมากกว่า
ชีวิตเราเป็นคนเศร้าปกติ
ก็
ดูตลกนะปกติ <laughs>
เศร้าบ้างตลกบ้างแต่ว่าจริงๆหนักทางตลกนะ
ก็คือพอเราจริงๆตัวตนเราเป็นคนตลกและเราก็เลยอยากจะนำเสนอมุมที่
ใช่
มันเศร้าออกไปบ้าง
คอนทานกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
แล้วช่วงที่ผ่านมาเราเห็นการเติบโตของมนัสวีแบบมาไกลมากรู้สึกไงที่แบบว่าสิ่งที่เรานำเสนอออกไปได้รับ feedback กลับมาแบบโหท่วมท้นมาก
ดีใจนะนี่ดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นแบบหนึ่งในความฝันเล็กๆเลยแบบว่าอยากจะเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตพี่ๆวงอื่นศิลปินคนอื่นนะอยากจะให้เขาแบบเวลาเขาบอกว่าอ้าวช่วยกันแล้วแบบมีคนร้องตามเงี้ย
อืม อืม อ่า
แล้วมันยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆทุกวันในทุกๆวันที่แบบเราไปเล่นอะไรเงี้ยก็แบบดีใจ
อืม แต่ละเพลงนี้เริ่มต้นเขียนมายังไงฮะ
แต่ละเพลงส่วนใหญ่จะมาจาก เรื่องของตัวเองก่อน เริ่มจากเรื่องของตัวเองก่อนซะส่วนใหญ่ถ้าคิดไม่ออกจริงก็ค่อยเป็นอ่านหนังสือบ้างเป็นเรื่องของคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
โอเคเฮ้ยบ้านหลังนี้สวยจัง
เออสวยจริง
นี่แหละ ในอนาคตเราจะมาอยู่บ้านหลังนี้กัน
แต่ ร่วมกันน่ะเหรอ
ตากล้องแพนเขานะใช่อันนี้เป็นบ้านที่ ผมกับบังวาดฝันว่าเราจะมาอยู่ด้วยกันในบั้นปลายชีวิตนะฮะ
เออ
<laughs> อะไรวะ
<laughs>
<laughs> มีเพลงไหนเพลงเอาถ้าเป็นเพลงคนอื่นอะเพลงไหนที่เราฟังเรารู้สึกว่าโหเพลงนี้มันแบบเศร้ามากคัดใจมาก
จริงๆที่เศร้าที่ชอบในช่วงแรกๆตอนทำเพลงนะเพราะว่าหลังๆมาเราก็อยู่แต่กับเพลงตัวเองไงก็เลยแบบนึกไม่ออกแต่ว่าในยุคแรกๆจะเป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์ชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่
ร้องยังไงมี sample สักท่อน
พรุ่งนี้จะทำอย่างไรไม่มีกัน พรุ่งนี้ต้องสร้างความหวังขึ้นใหม่ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองไปฟังดู
เหมือนกูกำลังแบบกำลังเหมือนเดินถ่าย MV อยู่
เออ
<laughs> แล้วถ้านอกจากเพลงเศร้ามีเพลงของคนอื่นไหมที่ฟังแล้วแบบมีความสุขมากฟังแล้วแบบเฮ้ยฟังแล้วแบบ fulfill ความรู้สึกข้างใน
<laughs> Fulfill เหรอ ผมว่าผมชอบวงนึงนะที่ ทีอะไรวะทีอะไร
ทีชัยเดช
ไอไททศมิตรอะไรนี่นะ
โหย <laughs> หลุดจากที่เอาอ๋อเราจะเอาแค่ตัวสะกดตัวหน้าอย่างเดียว
<laughs> เอาตัวอักษร มีความสุขก็แบบเพลงทั่วไปแล้วผมจริงๆผมเป็นคนที่ถ้าแบบมีความสุขแบบชอบเลยนะผมชอบเพลงพวกอีสานอินดี้
โอเคที่ฟังแล้วแบบสนุกไปเลย
ใช่แบบเพลิดเพลินเพลิดเพลินอะไรเงี้ย
ถ้าไม่ใช่เรื่องเพลงถ้าสมมุติว่าตัดเรื่องเพลงออกไปอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ในใจในชีวิตบ้างเรื่องไหนที่แบบว่าเฮ้ยพอมันเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกเศร้า
เศร้าเหรอผมว่ามันอาจจะเป็น หลายแบบนะมันอาจจะเป็นเรื่องการสำหรับผมณช่วงปัจจุบันนี้นะแบบการปลงไม่ได้กับอะไรบางอย่าง การปลงไม่ได้กับการ มีชื่อเสียงการปลงไม่ได้กับอะไรสักหลายๆอย่างที่มันแบบว่ามันกำลังถาโถมเข้ามาอะไรเงี้ย
เพราะเหมือนพอเราได้อะไรเข้ามาแล้วสิ่งที่มันยากก็คือการที่ต้องรักษาไว้
ใช่
ซึ่งบางทีเราอาจจะถ้าวันหนึ่งต้องปลงสิ่งนั้นไปเราอาจจะรู้สึกว่ามันไหล
เออ
<laughs> ปลงสิ่งนั้นไปมันอาจจะทำยาก
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
การเริ่มต้นของแต่ละเพลงอ๋อเมื่อกี้ก็บอกว่ามันคือการที่ เวลาเราเจออะไรใช่ไหมเจออะไรพบเจออะไรมามันก็จะ
ใช่
เอามาเป็นเรื่องของตัวเอง
ใช่
เอามาใช้เขียนเพลง
มันเริ่มจากอย่างนั้นก่อนซะส่วนใหญ่ในหลายๆเพลง
สิ่งแรกที่จะทำสมมุติเรารู้แล้วว่าเนี่ยเรามีเรื่องที่จะเขียนแล้วสิ่งแรกที่เราจะเริ่มทำเราคือเราจะเริ่มยังไงก่อน
หาคอร์ดก่อน หาคอร์ดสำหรับผมนะอันนี้แชร์กันก็เป็นหาคอร์ดแล้วก็ผมจะเริ่มจาก hook ก่อน ไม่ค่อยถนัดเขียนแบบ ตั้งแต่ต้นมา verse อะไรเงี้ย pre-hook อะไรไม่ค่อยได้จะได้ hook มาก่อนแล้วก็ค่อยย้อนกลับขึ้นไปเขียนข้างหน้าอีกทีนึงใช่ส่วนใหญ่
เป็นการสัมภาษณ์ที่ฮอตมากนะแบบว่า
เออคือแบบมีคนมาดูฮอต
ไม่แดดร้อนเหี้ยๆเลย
ลุ่มล่ำ ไอสัตว์จะเป็นลมเมา
พูดถึงอ่ะไหนๆอากาศร้อนผมเห็นคุณมีเครื่องดื่ม <laughs> ที่โปรดปรานผมเห็นคุณชอบกินชาไทยมากชาไทยที่ไหนที่กินมาแล้วรู้สึก the best ให้เป็น the best ที่สุด
ผมจะบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเกือบจะตีตนว่าเป็นนักชิมชาไทยทั่วประเทศ
อ่า อ่า
เพราะว่าไปหลายจังหวัดเราก็ไปชิมไปเรื่อย
ชิมของทุกที่เลย
แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดร้านที่ผมโปรดปรานที่สุดซึ่งร้านนี้กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
เฮ้ยถามจริง
ขึ้นไอ้ tie-in โปรโมทอะไรร้านกูให้ด้วยนะ
ถ่ายโปรโมทโปรโมทโปรโมท
โปรโมทชื่อร้าน ดูไอดูนี่
ดูไอดู ซึ่งเป็นร้านที่
<laughs> เป็น
จะเปิดขึ้น
ในวันที่ 28
ก็คือคุณมีส่วนร่วมในสูตรชาไทยร้านนี้ด้วย
ใช่ผมเป็นนักชิมผมชิมแล้วก็ปรุงปรุงปรุงกันไปเรื่อยๆผมผ่านการชิมชาไทยมาประมาณหลายร้อยแก้วอยู่เหมือนกัน
ก็จะเป็นร้านของเพื่อนๆคุณ
ใช่ครับ
ที่มาเปิดโดยที่คุณจะเป็นเรียกว่าเป็น เมนู Thai tea consult
ใช่
เป็นคนให้คำปรึกษาทางด้านชาไทย
ชาไทยหนักไปทางชาไทยเข้มๆถ้าใครอยากกินชาเข้มๆนะร้านนี้เลย
โอเค เดี๋ยวขึ้น tie-in ไว้นะแล้วก็เดี๋ยวให้คนมาลองดู
ขึ้นตรงนี้ตรงนี้
นี่ขึ้นทุกมุมเลยศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจของบังมนัสวี
โอ้โหหลายคนนะหลายยุคนะเราจะมีเป็นยุคๆไปนะ
อืม
ยุคแรกๆแต่ว่ามีก็จะมี ยุคแรกคือพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
อ่า
ยุคที่สองเป็นพี่เล็กเกรซี่คาเฟ่พี่ชาติสุชาติ
อืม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 
อะไรเงี้ยพี่เวิลด์ แล้วก็หลักๆผมอันนี้ไม่ได้อวยหัวหน้าผมนะก็คือพี่จ๋ายทศมิตรใช่จริงๆเขาเป็นไอดอลผมแต่ว่า
อ่า พี่จ๋าย โอ้ยจริงๆเขาน่าจะเป็นไอดอลของหลายคนเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหลังๆผมก็เริ่มเห็นแบบเวลาคุณขึ้นเวทีอ่ะคุณเริ่มจะแบบ
เออมี
มีการแบบ
อย่างนี้หน่อย
คุณเริ่มจะแข่งคุณเริ่มจะไม่แข่งกันเรื่อง sound แล้วคุณเริ่มจะแข่งกันเรื่องแบบ
ใช่ ท่าละ
การยกแข้งการยกแข้งยกขา
action ละ <laughs> แข่งกับลูกพี่แล้ว
อีก10 ปีข้างหน้ามองตัวเองว่าเป็นยังไง
<laughs> อีก10 ปีข้างหน้าก็คงจะ ตอนแรกก็เป็นเรื่องของที่ว่าเราจะปลงให้ได้ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มีคนฟังแล้วเรามันจะยังไงอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ก็คงแบบจะต้องแบบพยายามทำเพลงไปเรื่อยๆแหละก็คงอยากจะมีอัลบั้มสัก4-5อัลบั้มคอนเสิร์ตใหญ่ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะรักษาแบบว่าระยะเวลาของวงให้ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่า
รักษาระยะใช่ใช่ใช่ ใช่
ผมเห็นหลายวงก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาอย่างเช่นวงผมด้วย
ใช่ใช่ ยัง
<laughs> อยาก
โอ้นี่ก็พูดไปเรื่อย
ปกติวันว่างที่ไม่ได้ทำดนตรีไม่ได้เล่นดนตรีทำอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะวันว่างที่ไม่ได้เล่นดนตรี
แล้วก็ไม่ใช่แดกชาไทยด้วย
อ่ะแม่งก็เหมือนเล่นดนตรีเว้ยเพราะว่าพอว่างจากเล่นดนตรีแม่งก็จะเหลือแกปว่างแบบวันว่างที่ก่อนจะไปทำงานไม่กี่วันใช่
อ่า
ก็นั่งเล่นกีตาร์บ้าง
อ่าอ่า
แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่บนที่นอนแล้วก็ถ่าย YouTube ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำอาชีพเล่นดนตรีแล้วอะคิดว่าชีวิต คิดว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
อ่า จริงๆถ้าทำเป็นนะอยากมีโอกาสเปิดร้านแต่เป็นร้านแบบร้านชาไทยไข่ลวกอ่ะ
อ่า
เออแล้วตัวเองนั่งเล่นอยู่ในร้าน feel ร้านพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยเออแบบนั้น
อ๋อ เป็นแบบว่ามีชาร้อนมีไข่ลวกมีอะไร
เอออะไรแบบนั้นแบบนั้น
นี่พอบอกชาไทยไข่ลวกนึกว่าแบบเป็นเมนูใหม่แบบว่าเอาชาไทยมาแล้วก็เอาไข่ลวก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อผมกินผสมกันเลยอ่ะ
ลงไปใส่ <laughs> อะไรที่ทำตั้งแต่เด็กอะไรที่ทำให้เรารู้สึกรู้ตัวว่าเราอยากจะเป็นศิลปิน
จริงๆแล้วก็คงการไปดูคอนเสิร์ตนี่แหละชอบดูคอนเสิร์ตนะแต่ก่อน ชอบตามไปดูคอนเสิร์ตในหลายๆที่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอินว่ะชอบว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากที่จะเป็นเหมือนพี่ๆพงศิษฐ์พี่เล็กกซี่คาเฟ่อะไรเงี้ยใช่ก็เป็นอาจจะเป็นแบบนั้นนะเท่าที่พอจะนึกออก
งั้นขอ3เพลงของมนัสวีที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุด
3เพลงที่ชอบที่สุดจริงๆเพลงอันดับหนึ่งก็คงจะต้องเป็น โลกที่แบกไว้เพราะอันนี้ประสบการณ์ตรง
โลกที่แบกไว้
อย่างเห็นได้ชัด
นั่งคุยหน่อยไหมนั่งคุยกัน
โอเค นั่งคุยได้เนาะใน
นั่งคุยได้
มีหมวกให้ใส่กันด้วย
โอเคนี่นะได้ร่มๆสบายๆมีเพลงไหนบ้างนะ
บรรยากาศรายการก็ สบายๆครับ ชิลๆมีเพลงโลกที่แบกไว้
โลกที่แบกไว้
แล้วก็ อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงเก่าแล้วชื่อเพลงฉันยังรอไหว แล้วก็ อีกเพลงหนึ่งน่าจะเพลง อะไรดีวะ ความรู้สึกก็แล้วกัน
ความรู้สึกของตัวฉัน
ความรู้สึก ใช่ใช่ใช่ ชอบเพลงนี้
คือเป็นแบบว่าเพลงที่เขียนส่วนตัวแล้วก็รู้สึกชอบ
ใช่อิน
นอกจากเรื่องเพลงแล้วมีเวทีไหนไหมที่แบบขึ้นแล้วแบบยังประทับใจจำได้ถึงทุกวันนี้
เฮียเวที
ประทับใจด้วยเรื่องอะไรก็ได้นะอาจจะแบบขึ้นแล้วก็ตำรวจมาแบบรวบไปอะไรไม่มี
เฮ้ย
เพราะตอนนี้ใกล้แล้ว
เฮียเออว่ะแต่จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าชอบเวทีที่แบบว่าเวลาไปเล่นกับพี่ๆไอดอลเราอะแต่มันก็มีหลายงานนะแต่ว่าก็จำกัดไม่ได้หรอกแต่ว่าชอบที่แบบว่าตัวเองได้ไปอยู่ใน line up เดียวกับพี่ๆ ที่เราชื่นชอบอะแบบ พี่เล็ก พี่จ๋ายน้าปูอะไรเงี้ยงานใน line up เดียวกันอะไรเงี้ย
โอเคถามเรื่องเพลงไปเยอะแล้วเอาเรื่องแบบ
ที่แบบ
อยากรู้เรื่องใกล้ๆตัวบ้างมีหนังที่ชอบดูไหมเพราะว่าหนังน่าจะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของเรานะ
ก็มีบ้างนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นคนไม่ได้ชอบดูหนังเวอร์เป็น หนังก็ ถ้ายุคผมเนี่ยที่ชอบจริงๆแล้วดูบ่อยๆก็เป็นพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ The Lord of the Ring แล้วก็ Prison Break นี่แหละดูแถวนี้วนๆดูหนัง
โหมันดูไม่ได้ส่งผลอะไรกับการทำเพลงกูเลยนะ
ใช่ใช่แบบเป็นคลายเครียดมากกว่า
ถ้าคุณดูแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว มันกลายมาเป็นเพลงของคุณมันก็ น่าสนใจนะ
เออเนาะ ห้องแห่งความลับชื่อเพลง
ห้องแห่งความลับ
อะไรเงี้ย
แบบว่าความสัมพันธ์แห่งอัสคาบัน
เออ
อะไรอย่างนี้
เออว่ะอาจจะออกลูกงั้นนะ
บิดฟินิกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ความสัมพันธ์แบบไหนของบางที่รู้สึกว่ามันซับซ้อนนี่ถามเรื่องแบบ
ซับซ้อนเหรอ
ไอเนี้ยนะถามเรื่องแบบ เรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรอย่างงี้
ความสัมพันธ์ซับซ้อนก็คงจะเหมือนในเพลงความสัมพันธ์ซับซ้อนแหละก็มีการ คุยกันในหลายๆคนนะเขาก็เรียกว่าบางคนก็อาจจะมีคู่อยู่แล้วแล้วก็อาจจะมี มีความใจอ่อนให้กับอีกคนนึง
อ่า
อะไรประมาณนั้นน่าจะออกแนวนั้นนะ
เพื่อนๆเราหลายคนก็เรียกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ซับซ้อนเหมือนกันนะ
ใช่
เอาไปเดินต่อไป
ไปเดินต่อ
ก่อนที่ตำรวจจะมา จริงมันทำให้เขาทำให้เราพักปะ
น่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
ให้โทรแจ้งได้ด้วยแต่ว่าไม่รู้โทรติดไหมเอานั่นก็ว่ากันไปอีกที
เออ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  คนแบบไหนที่ไม่อยากอยู่ใกล้เลย ไม่อยากแบบว่า คนแบบเนี้ย red flag ไม่เอาเลย
อ๋อจริงๆแล้ว ไม่อยู่
ต้องเดินต้องเดินห่างไหมต้องเดิน
เอ้ย ไอ้เหี้ยตอนแรกกะจะเล่นมุกว่าก็มึงอะไรอะไร
ก็มึงอะ
<laughs> ยาว
กูเดินชิดกำแพงเลย
ผมไม่เพื่อนกับเขานะครับอย่าแบบว่ามาเกลียดกันอะไรไม่ได้นะเป็นมุกกะจะทำมุก
มีคนแบบไหนที่แบบไม่ได้เลยว่ะคนแบบนี้แม่ง
จริงๆแล้วแบบว่าอาจจะไม่ตรงใจในหลายคนบ้างแต่จริงๆผมอยู่ได้กับทุกๆคนนะแต่ว่าส่วนตัวคือแบบว่าไม่ชอบคน เมาแล้วแบบพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
กูนี่
<laughs> เฮ้ยยังคุยกันรู้เรื่องอยู่ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่ไม่แบบ
คือไม่ชอบมาแบบ
ว่าแบบโอ๊ยไปแบบอะไรเงี้ยแบบแบบดูแบบโอ๊ยคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละแต่จริงๆอยู่ได้กับทุกคนแหละครับสบาย
คำถามรีแลกหน่อยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ใช่บิดเบือนเราอยากบิดอะไร
บิดมอไซค์
นั่นแหละอันนี้คือคำตอบที่ผมคาดหวัง รู้สึกว่า
เฮ้ย
ผม list คำถามมารู้สึกเฮ้ยมันตึงไป
แต่ว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะสไตล์ผมอ่ะคือการขี่มอไซค์นะเว้ยแล้วก็ฟังเพลงผมชอบมากมันชอบกับความขี่ขับรถยนต์แล้วแบบฟังเพลงอีกมันเหมือนมันเห็นข้างนอกมันเห็นแบบ
จริงเหรอ
บรรยากาศแบบสัมผัสลมมันสัมผัสตัวอะไรเงี้ย
แล้วมีสถานที่ที่อยากไปไหมถ้าเราเป็นแบบสายแบบนักซิ่ง
นักซิ่งเหรอ สถานที่ที่อยากไปแม่งนึกไม่ออกเลยว่าแบบชีวิตณตอนนี้คือแบบ
ชอบ feel แบบชอบ feel ป่าทะเลภูเขาอะไรอย่างงี้ไหม
เฮ้ย ชอบป่ามากกว่าทะเล
หรือคุณแค่อยากจะหาชาไทยอยากหาอะไรกิน
อุ้ย นั่งอยู่ในป่าแล้วมีชาไทยอร่อยอร่อยชาไทยร้านนั้นคือร้าน
Do I Do ที่กำลังจะเปิดใน
<laughs>
ซอย พหลโยธิน 18/1 แยก 3 ครับผม
พหลโยธิน 18/1 มานะครับทุกคน
กูขอค่าสปอนเซอร์
<laughs>
ให้คลิปนี้ด้วย สิ่งใดในชีวิตที่แบบขาดไม่ได้เลยยังไงก็ต้องมีสิ่งนี้
สิ่งใดที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็น ตอบหล่อๆก็คงจะเป็นดนตรี
ดนตรี
เสียงเพลงแต่จริงๆมันก็ขาดไม่ได้จริงนะเว้ยแบบต่อให้พักยังไงแม่งก็ต้องหาอะไรฟังอ่ะก็จะ
ก็ต้องมีแต่ว่าต่อให้เราไม่ทำเองมันก็ต้องแบบมีอะไรให้เราฟัง
ใช่ใช่ กีตาร์อะไรเงี้ยแถวๆนี้แหละใช่
อยากบอกอะไรกับใครมากที่สุดตอนนี้ถ้าแบบแวบมาในหัว
แวบมาในหัว จริงๆอยากบอกกับที่บ้านนะบอกพ่อบอกแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
อืม
วันนี้เราเดินทางในแบบที่เขาให้โอกาสเราในที่แบบว่าเอ้ยแล้วแต่ลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรเพราะว่าผมเคย
อืม อืม
หลอกคุณแม่ว่าขออนุญาตเล่นดนตรีกลางคืนสักปีหนึ่ง
อืม
แล้วเดี๋ยวน่าจะดังอะไร
ซึ่งผ่านมา10 ปีแล้ว
ซึ่งผ่านมาหลายปีมาก <laughs> ก็หลอกแม่ไปปีต่อปีปีต่อปี
เฮ้ยก็ถือว่าสิ่งที่บอกกับแม่ไว้ก็
ก็โอเคแล้วนะแบบโอเคขึ้น
โอเคผมว่าแม่คงได้เห็นผลงานได้เห็นแล้วคงภูมิใจ
แม่ตามไปดูคอนเสิร์ตในกรุงเทพเกือบจะทุกที่ปัจจุบันนะ
ว้าว
<laughs> ไปบ่อยมาก
เราก็ไม่กล้าเมาเลยดิแม่ตามไปด้วย
<laughs> ไปได้
เพลงต่อไปถ้าเกิดว่า
เนี่ย
จะมีเพลงปล่อยเพลงต่อไป spoil ได้ไหมว่าเราอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรเพราะว่าเรามีพูดเรื่องแบบความสัมพันธ์มาแล้วเรามีพูดเรื่องแบบความไม่ยุติธรรมพูดเรื่องโหยการแบกการอะไรการใช้ชีวิต
การใช้ชีวิต ต่อไปแต่จริงๆว่าแนวเพลงของเรามันก็จะวนๆอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์นี่แหละแต่ว่ามันก็คงจะพูดในอีกมุมมองหนึ่งไปเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยในความรู้สึกของคนบุคคลนี้ในความรู้สึกของบุคคลนี้ถ้าเขาได้รับความรู้สึกแบบนั้นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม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 
ใช่ก็อาจจะอยู่ในเครือนี้แหละความสัมพันธ์นี่แหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้น
มีคอนเสิร์ตไหนที่ไปแล้วรู้สึกประทับใจไหม
คอนเสิร์ตไหน
ที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตตัวเอง
ที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตไหนที่ไปแล้ว
จำได้ว่าไปดูแล้วประทับใจมาก
ไปเคยไปดูคอนเสิร์ตหนึ่งแบบไปแวบเดียวเอง
อ่า
คอนเสิร์ตที่ศูนย์ที่
<laughs> เฮ้ยก็น่าประทับใจนะก็น่าประทับใจ
เอ้ย ดีดีดีวันนั้นไปดู
เออ
สุดยอดมากแต่ว่าคอนเสิร์ตก็คงผมว่าจริงๆแล้วผมชอบ ผมเป็นคนชอบดูคอนเสิร์ตอยู่แล้วก่อนที่จะมาแบบทำงานเพลงอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
ก็คงเป็น พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
อืม
Unplugged หลุดสอง
อันปลั๊กหลุด
ใช่อันนั้นชอบมากชอบมาก
โหแสดงว่าคุณชอบพี่ปูมาก
ชอบนะปูมากใช่ครับชอบมาก
มีความสามารถพิเศษอะไรไหมที่ เรามีแล้วคนอื่นไม่เคยรู้เลย
อุ๊ย มีแล้วคนอื่นไม่เคยรู้หรืออาจจะไม่ได้
หรือผมไม่รู้เนี่ยหรือว่าคนดูไม่น่าจะรู้
อาจจะไม่พิเศษเวอร์แต่หลายๆคนก็อาจจะรู้มาบ้างแล้วว่า
อ่า
เราสามารถดูไพ่ Oracle ได้
เพราะว่า ผมทักไปปรึกษาเขาช่วงนึงว่าแบบคุยกันเรื่องไพ่เรื่องอะไรแบบแนะนำกันอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ <chuckles> ใช่
ก็เป็นเรื่องของการดูดวง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณที่กำลังสร้างไว้อยู่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เราก็เดินกันไปเรื่อยๆชิว
อ๋อ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆชิวๆ เพราะว่าเนี่ยอยากให้รายการมันแบบได้เดินได้มองท้องฟ้าได้แบบได้คุยได้อะไรเพื่อนร่วมวงแต่ละคนไปเจอกันได้ไงครับบัง
ๆอ่า เพื่อนร่วมวงของผมไปเจอกันได้ไงก็เอาจริงมาจากการเล่นดนตรีกลางคืน
อ่า
เขาเล่นกันคนละเบสกับผมและสวนกัน
อ่า
อย่างเช่นพี่ตุ๊กมือไวโอลินของเรา ก็คือผมเล่นกันคนละเบสผมเล่นจบแล้วพี่ตุ๊กเล่นต่อก็เล่นสวนกันแล้วก็นั่งดูว่า
อืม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 
ตะลุงคนนี้แม่งสีดีไม่เคยเห็นนักดนตรีกลางคืน
เป็นลุงมองเป็นลุงเลย
มองเป็นลุงมองเป็นลุง
อ่า
คือเอ้ยคนนี้ทำไมแบบไม่เคยเห็นนักดนตรีกลางคืนที่เขาแบบเป็นเครื่องโซโล่แล้วเอาไวโอลินมาโซโล่ไง
อ่าอ่า
ปกติจะเห็นกีตาร์แซกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเพื่อนผมก็ทำได้
เอ๊ะใครเอ่ย
พี่หมอก็ทำได้พี่หมอทำได้อย่างนั้น <laughs> อ๋อก็คือเจอกันในงานดนตรีที่เล่นด้วยกันที่อะไรอย่างงี้
โอ้โห <chuckles> นั่นแหละ ใช่ พี่มุ้ยมือกลองของผมเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องพี่ตุ๊กอีกทีหนึ่ง
อ่า
แกแบบเหมือน
ลากกันมา
ใช่เหมือนตอนแรกแกแบบไม่เอาแล้วแกไม่จะไม่ทำดนตรีแล้วจะไม่เล่นดนตรีแล้วจะกลับไปทำ
อืมโอ้
ค้าขายอะไรของแกกับของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพอมาทำวงปุ๊บก็ยาวเลย
ก็มีไฟเลยใช่ใช่
ซึ่งจริงๆถ้าตอนนั้นไปค้าขายก็เป็นเศรษฐีไปแล้ว
ก็อาจจะเป็นเศรษฐีไปแล้วตอนนี้ก็อาจจะไปกัดก้อนเกลือกินอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับนักดนตรีไม่ได้สบายเวอร์นะครับทุกคน
เออ ลำบากหน่อยลำบากหน่อยตอนนี้ <laughs> ใช่ แล้ว
<laughs>
ความฝันตอนนี้ความฝันของบังนะตอนนี้อยากจะให้มันไปปลายทางมันเป็นยังไงครับ
ความฝันของผม ความฝันผม ผมก็คงจะเหมือนหลายๆวง
อืม
ก็คงอยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเอง
แล้วก็แยกวง
เอ้ยยังไม่แยกดิ
อ๋อยัง
ยังเกาะวงกันไปเรื่อยๆเกาะกลุ่มกันไปเรื่อยเป็นชาวแก๊ง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ใช่ใช่ก็อยากมีคอนเสิร์ตใหญ่
คืออยากจะรักษาระยะเวลาอยากจะให้
ใช่
มันมีคอนเสิร์ตของตัวเอง
ใช่มีอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหลายๆวง
แล้ว มีใครที่อยากร่วมงานด้วยไหมฮะในอนาคต
มีใครที่อยากร่วมงานด้วยจริงๆแล้วผมอะแบบว่าถ้าเป็นไปได้นะในอัลบั้มหน้าหรืออัลบั้มถัดไป
อ่า อืม แบบฟุ้งๆไปเลยอยากร่วมงานกับใคร
แบบ อยาก featuring กับเหล่าบรรดาไอดอลของผม
อ่า
พี่ปูพี่เล็กพี่ชาติอะไรเงี้ย
น่าสนใจน่าสนใจ
แล้วก็อีก หนึ่งคนที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเป็นแบบพิเศษแบบพิเศษมากคือ
ชี้ศูนย์ที่เจ็ดอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
เราเล่นมุกกันไปเกินการไปแล้วแม่งเกินการไปแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> โอเคโอเค
ตัวนี้เรานี่กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือผมอยากร่วมงานกับ
อ่ะ
พี่อิวสลิก
ว้าว
ผมชอบจริงๆผมเป็นคนชอบฮิปฮอปสไตล์พี่อิวมากเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนในช่วงทำเพลงอะไรเงี้ยถ้าใครเคยฟังเพลงผมเพลงหนึ่งมันจะกลิ่นอายมันจะคล้ายๆก็คือเพลง
อืม
I Miss You มันจะแบบออกแรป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 หน่อย
อ่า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 
ใช่
เฮ้ยผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจถ้าได้ทำกับพี่อิลสลิกอ่ะถ้าไม่ใช่ศิลปินที่อยากร่วมงานแต่เป็นนางเอก
เออ
MV ที่อยากได้คนนี้มาเป็นนางเอก MV
อันนี้เรื่องนางเอกแม่งแบบ คือผมอะ แบบ อ่อนด้อยเรื่องอะไรพวกนี้มากเลยผมไม่ค่อยรู้ส่วนใหญ่ค่ายเขาจะเป็นคนจัดการ
ครับ อ๋อเขาจะนี่ให้
ใช่ ใช่ใช่ใช่เรื่องนางเอกวีนี่ขอนึกไม่ออกก็แล้วกัน
หรือว่าจริงๆคุณมีในใจแต่ว่าคุณแบบคุณไม่กล้าพูดด้วยอะไรหรือเปล่าคุณไม่กล้าพูดด้วยเหตุผลอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่มี
หรือคุณกลัวคลิปออกไปแล้วใครจะมีปัญหากับคำตอบคุณหรือเปล่า
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มี
แล้วก็เป็นว่า
<laughs>
เราแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เขาจะ
ผู้ใหญ่ใช่
เลือกมาเลือกใครมาให้
แสดงดีก็พอแล้ว
โอเคโลกที่แบกไว้ของบังคืออะไรครับ
โลกที่แบกไว้ของผม
คำว่าโลกที่แบกไว้ของบังบังแบกอะไรไว้
นะถ้าเอาแบบเป็นช่วงนี้เลยนะตอบ
อ่า
หลายๆคำถามแม่งต้องเป็นช่วงนี้นะปัจจุบันของความรู้สึกนะตอนนี้
อืมอืมอืม อืม
คือแบบตอนนี้แม่งคือ เขียนเพลงไม่ได้
อ่า
<laughs> นี่คือการแบกอยู่นะเพราะเราก็ต้องทำอัลบั้มกันต่ออะไรเงี้ย
แบกหน้าที่ตัวเองไว้แบก
ใช่แต่ว่า มีหลายๆวงก็บอกว่าเอ้ยถ้าอัลบั้มนี้ผมกำลังจะปิดอัลบ
อืม
ั้มได้จบไปแล้ว
อืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามันมีแกลบหลังจากการปล่อยอัลบั้มก็ควรจะพักบ้างไม่ใช่แบบว่า
อ๋อ
พยายามจะเค้น
จริงจริงจริงเพราะว่ามันเหมือนเราจบไปภารกิจหนึ่งแล้วอะถ้าต้องทำภารกิจใหม่แต่เราไม่ได้มีซอสอันใหม่มามันยังไม่ได้ไปหาอะไรใหม่มาแม่งก็จะมีความตัน
อะไรอย่างเงี้ย อืม เออ เออ
อืม
กลัวแม่งแบบไม่ดีด้วยกูแบบทำไปส่งๆแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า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 
เป็นเรื่องที่แบกอยู่ตอนนี้
ใคร ชิพอดีได้ดูรายการที่ไปออกก็มาดิครับ
<laughs> อ่า
อยากรู้ว่าในวงในแก๊งนั้นใครตลกสุด
จริงๆเขาตลกทุกคนเลยนะ
อ่า
แบบว่าฮาแล้วเร็วมากด้วยจนแบบเราจริงๆเรานั่งเล่นมุกกันอยู่ร้านเหล้ากันปกติ
อืม เรานึกว่า เอ้ยเราก็ตลกกันนะ
เราก็ตลกแล้วก็เฮ้ยแต่พอไปอยู่ในรายการจริงๆแม่งแบบเขาเร็วกันมากอะพวกพี่ๆพี่แจ๊สพี่บอลอะไรเงี้ยจริงๆตลกหมดเลยครับทุกคนเลยเฮฮาปาจิงโกะมากหัวไวฟุบฟับฟุบฟับเลย
อืมอืม ผมเห็นคุณในทั้งสอง part นะทั้ง part ที่เล่นดนตรีแล้วก็ part ที่ไป way ตลกอ่ะ
อ่า
ผมถ้าเกิดว่า คุณว่าพรสวรรค์ของคุณคือดนตรีหรือตลกอ่ะ
เฮียพรสวรรค์ของผมอะ พักหลังๆแม่งหนักไปทางตลกด้วยเฮีย
เออเออ
แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ทำควบคู่กันได้มันก็คงดีนะ
ก็ดีนะก็ดี
ใช่ใช่ใช่
เหมือนแบบศิลปินหลายคนผมก็เริ่มเห็นว่าแบบเฮ้ยเวลาโชว์เขามีความ entertain ด้วยนะมีความแบบ
ใช่ ผมเคยแอบคิดว่าวันหนึ่งผมอาจจะคล้ายๆ feel ที่ผมเคยเห็นพี่เป๊กวง Zeal ตลกตลกแบบก็ร้องเพลงเศร้านะแต่ว่าก็มี part ตลก ผมเคยเห็นแกปั่นจักรยานแล้วก็ขึ้นเวทีอะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าเวลาสมมติเขียนเพลงอะไรเงี้ยคุณจะเริ่มจากการถ้าคิดไม่ออกให้อ่านหนังสือใช่ไหม
อืม
มีหนังสือแบบเล่มไหนไหมที่อยากแนะนำในฐานะแบบคนเขียนเพลงเหมือนกัน
เอาจริงๆนะ ผม อ่านหนังสือน้อยมาก
อ่า
ไม่ใช่สายอ่านหนังสือแบบจ๋าๆ
อืมอืม
อ่านส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกสั้นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
แต่ก่อนมันจะมีเว็บอยู่นะแต่ว่าเหมือนตอนนี้มันปิดไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไปอ่าน
อืมอืมอ๋อชอบอ่านเป็นแบบ
สั้นๆผม
อ่าอ่า
สมาธิไม่ค่อยไอ้นี่ด้วยไม่ค่อย work
อืมอืม
อะไรเงี้ยแต่ว่ามีหนังสือเรื่องนึงที่ หนังสือเล่มนึงที่เขียนแล้วได้เพลงน่าจะชื่อว่า ไม่เป็นไรนะถ้าจะร้องไห้บ้าง
อ่าอ่าอ่าผมเหมือนน่าจะสำนักพิมพ์เดียวกับผมป่ะ
ไม่แน่ใจหน้าปกสีฟ้าๆ
อ่าอ่าคุณอันนี้ทีมงานชี้บอกว่าให้นั่งนี้เหรอผมว่าไม่น่า
แบบนี้ นั่นแหละ
work
มันจะหักปะวะ
ผมดูจากโครงไม้มาแล้วผมว่าไม่น่า work ได้เดินได้เดินได้ chill
ประมาณนั้นประมาณนั้น
คติประจำใจในการใช้ชีวิต
มีเป็นช่วงเป็นยุคอีกในช่วงทำเพลงแรกๆก็คือ
อืมอืมอืม
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีคนฟัง
อ่า
นำทางโดยแบบนี้ไว้ตอนที่แบบทำเพลงแล้วยังไม่มีคนฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ ปัจจุบันเนี้ยหรือว่าที่ใช้มาควบคู่กันมาก็คือ มันเป็นคำของฝรั่งดูใน YouTube มาคือ
อืม
passion never fail
passion never fail
คือแบบว่าสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอ่ะมันจะไม่ทำให้เราผิดหวัง
อ่า
อะไรแบบเนี้ย
หรือที่ BNK เคยกล่าวไว้ว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจ
เออ อ่ะ
passion never fail <laughs> เออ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 
อาจจะแบบนั้น ดีดีนะแบบชอบ
เฮ้ยแม่งฟังแล้วรู้สึกว่าเชี่ยอยากจะกลับไปทำอะไรบางอย่าง
อ่า
passion never fail
ใช่ใช่
อืมอืม เออ เมื่อกี้เป็นคติประจำใจฮะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตและถ้านิยามของความรัก
ความรัก
เพราะว่า จากบทเพลงหลายบทเพลงที่ออกมาอยากจะรู้มุมมองว่าบางนิยามความรักว่ามันคืออะไร
ความรักเหรอ ความรักแม่งแบบ จริงๆแล้วมันคืออะไรก็ได้นะเพราะว่า
อืม
มันนับว่าเขาว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามด้วย
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนบางคนก็เจอความรักที่ดีบางคนก็เจอความรักที่แบบไม่โอเคอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมว่าหนึ่งในความรักหรือว่าอะไรก็คือการยินดีต่อกันการเข้าใจกันหรือว่านั่นแหละการยินดีต่อกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นในสถานที่ที่ไปบังไปเล่นแต่ละที่อะวงบังจะมีความ act ค่อนข้างเยอะ
ใช่
อยากรู้ว่ามีท่า act ประจำไหมที่แบบ
ท่าแอคประจำ
ที่โพสแบบ
เป็นท่าด้อมส่วนใหญ่เป็นท่าด้อมก็คือท่านี้
อ่าอ่าอ่า เศร้าหลิน
เศร้าหลินนี่อาจารย์ลองทำนี่แก๊งเดียวกันนี่อย่างงี้
เศร้าหลิน
นี่
พูดถึงเรื่อง ชื่อด้อมก็อ่ะเอาที่มาของชื่อด้อมมาจากอะไร
ชื่อด้อมแม่งมาจากตอนแรกเราไม่ได้ชื่อด้อมนี้เว้ยเราชื่อด้อมแก๊งขี้เรื้อน
ผมว่าดีแล้วที่เปลี่ยน
แม่งไม่สามารถออกมาใช้แบบข้างนอกได้มันเป็นแก๊งที่อยู่ในแบบใน Line Open Chat อะไรในยุคโควิดอ่ะ
อ่า
ในแบบนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นเศร้าหลินไอ้น้องจินผู้จัดการวงผมอ่ะ
อืม
แล้วแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนไหมแล้วแบบเพื่อเอามาแบบให้มันสาธารณะขึ้นให้มันใกล้คนมากขึ้นอะไรก็เลยเป็นเศร้าหลินเศร้าหลินก็อาจจะมาจากเศร้าหลายอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า เศร้าหลาย
เศร้าหลายอะไรเงี้ยแต่เป็นเศร้าหลินเพื่อกิมมิคให้มันแบบว่าตลกตลก
อืมอืม งั้นให้พูดอะไรกับเศร้าหลินที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้อยู่
ขอบคุณแก๊งเศร้าหลินทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนวงมนัสวีมาโดยตลอดนะครับ
<laughs> สำเนียงนั้นมาไงวะ
<laughs> ตลอดขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่ผลักดันวงดนตรีเล็กๆให้แบบว่า
เออ เติบโตได้
เติบโตแล้วก็ทำงานได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่ะฝากผลงานหน่อยครับผมช่วงสุดท้าย
ตอนนี้ก็ ฝากผลงานวงมนัสวีด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากค่ายที่กระผมอยู่นั่นก็คือค่ายของคุณจ๋ายไททศมิตร
อ๋อซึ่งตอนนี้เขามีวง
คือค่าย
Little John มาใหม่ด้วย
9 อัคคัญ Little John กำลังมาแรงแต่ในนั้นก็มีแกนฮาว่าสไตล์เพื่อชีวิตยุคใหม่
อ่า อ่า
วิจิตรชนเพื่อชีวิตเหมือนกันแล้วก็มานพนะครับ
อืมเอ้ยซึ่งผมได้ฟังทุกวงเลยนะ ใช่ผมชอบ
เก่งๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ผมชอบหลายวงมากไม่ชอบวงเดียวเลย
นั่นก็คือ
<laughs> หยอกหยอก
<laughs>
<laughs> คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้วเป็นกิมมิคของช่องเรา
โอเคครับ
ถ้าบังคือ ท้องฟ้าณช่วงเวลานี้นะ ในชีวิตเนี้ย บังคือท้องฟ้าในช่วงเวลาไหน
ช่วงเวลาใช่ไหมช่วงเวลาจริงๆผมเคยมี
อืม
ท้องฟ้าที่แบบชอบนะแต่ว่าคงจะแบบช่วงเวลาไม่เป๊ะเวอร์แต่คือตอน
อืม
5:30 ถึง 6:15
มีนาที15ด้วย
ใช่มันจะแบบว่า
เพราะว่า
ผมเคยแต่งเพลงจากช่วงเวลาเนี้ยก็คือเพลงในวันที่ฟ้าสวยงามคือเห็นท้องฟ้าของบนสะพานแล้วก็แบบมองนาฬิกาแบบเฮ้ยท้องฟ้านี่สวยแบบชอบมากเลยคือแบบ
อ่า อ่า อืม อืม
พระอาทิตย์กำลังเกือบจะตก
อืม
อะไรเงี้ยแบบแล้วฟ้ามันกำลังสวยดีชอบ
อืมอืมอืม
ประมาณนี้
เป็นช่วง5 โมง
5:30
ครึ่งถึง6 โมง 15
ใช่
ได้เดี๋ยวผมจะกลับไปเช็คว่าผมมีท้องฟ้าเวลานั้นหรือเปล่า และนี่คือ 47 คำถามที่ทำให้รู้จักเพื่อนบ้านของเราคนนี้มากยิ่งขึ้นบังมนัสวีครับผม
ครับ